<laughs> ไม่มีคนเล่นฮะนอกจากคนอื่นเลย นอกจาก ไม่แค่นี้ก็ได้อันนี้
เฮ้ย อ๋อ มีของต้นเกมใช่ไหม
แค่นี้ก็ได้เดี๋ยว
อะไรอะที่ไหนวะเนี่ย โอ้
ไปใครได้เว้ย อู้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
เฮ้ย กวาวนี้เลย
เอาอะไรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะ
หนังสือ อ่ะแล้วลงไงอ่ะลองหาลองคิวต่อ
อ๋อนี่มันคือขนมไม่ใช่กูคิดว่า หนังสืออะไรสักอีก
นู้นนู้นนู้นมันหนาวเราต้องผิงไฟก่อนนู้น
เฮ้ยยังไม่มีของเล่นเต็มเลยวะทิ้งยังไงวะเนี่ย โอเคตัวคิวทิ้ง นั่นคืออะไรวะเข็มทิศอะเอาไปทำอะไรวะ เข็มทิศคงไม่ต้องใช้หรอกมั้ง ถ้ามันมีสี่คนมันก็น่าจะเก็บของพอดีอยู่มั้ง
อันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ยดีหรือเปล่า
วะ ไอ้เหี้ยพีท
เหมือนเปลือกกล้วย ทดสอบ
เหี้ย มันเป็นแมงกะพรุนนะยังไม่ทันทำอะไรเลย มียาปะ
ไม่มี เดินสำรวจกันไหมหรือเครื่องบินมีอะไรบ้าง
นั่นน่ะ นั่นคือบนเขาที่เราต้องไปนี่แหละ ที่เราต้องไปปีน
โอเคเดี๋ยวนะมันมีตุ๊กตามาทำแล้ว เอาตุ๊กตาไปทำอะไรดีวะ
กระเป๋ามันจะให้คนละหนึ่งอันก่อนต้นเกม
เอาไปด้วยแล้วกัน
มันต้องไปฟาร์มกล่องเอา
ปะ
เราต้องไปฟาร์มกล่อง หาแยกหากันแล้วก็ไปอยู่หน้าเขากัน
อืม กำลังตามไปเพื่อสักครู่ บิงบองบิงบอง เฮ้ย โอ้ยกินแซ่บเลย
เออกระเทาะ จริงจริงจริงก่อนจริงก่อนจริงก่อนไปแล้วก็เก็บอันนึงโอเค
ถือไว้อะไรก็ได้ปะ ของไม่พอ ช็อกโกแลตวะ
เออช็อกโกแลตของดี
ผู้ควรเอาอะไรเก็บดีๆวะน้ำสักขวดแล้วกัน อันไหนที่มันอันนี้มันกินได้นานนะอันนี้เก็บไว้ กูเดาว่าน้ำน่าจะกินได้นานเราคงจะต้องปีนอีกไกล
ไม่ น้ำมันอันนั้นน้ำมันให้ energy สำรอง ถ้า energy เองหมดใช่ไหมมันจะใช้หลอดเขียวข้างล่าง
นั่น เฮ้ย
เองต้องมีประกันภัย
กูเคยเห็นแวบๆว่ามันเท่มันใช้งานอะไรสักอย่างแต่ไม่รู้ทำอะไร
อันนี้เชือกเหรอ อ๋ออันนี้มันคือนั่น ที่พักแรงที่พักแรง ที่พักแรงที่พัก stamina เรื่องแรง นุส่งมือมาเพื่อน รับกูด้วย
ไม่ไหนวะ ส่งแล้ว กดอะไรนั่งวะอ๋อตัวซีนั่ง
แล้วมันปีนไงวะ กดปีนไงอะนุ
กดคลิกซ้ายค้าง เอ้ยเฮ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 ้ย
ตายตาม
เชี่ย
หนูหนูหนูรับกูด้วย
เรื่องกูจะล่วง มาเร็ว
มันกดอะไรอะกดอะไรอะ
กดชิคขวารับกดชิคซ้ายเกาะตะปิน
อ๋อ มามามา
กดชิคซ้ายค้าง
ที่กูลืมตลอดเลยต้องคลิกนี่หว่า
ใช่ทางนี้วะ ลองเดินไปดูข้างหน้าก่อนแล้วกัน
กูจะตายเพราะกูโดนพิษตายเลย
อ๋อมันมีหิวด้วยเหรอวะ เอ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันขยับได้วะหนามหาเลยเนี่ย ว่ามันอันตรายแน่ๆเราควรจะไปเลยหรือว่าทำอะไรก่อนดีวะ
นุ้ยมีแบนเดดไหมต้องไปหากระเป๋าก่อนเลยนะปล่อย
ไม่มี เนี่ยมีข้างล่าง นะ มีสองใบลองดูวะ นี่เฮ้ยอาหารป่ะเนี่ย
บอกเพื่อนว่าเราอยู่ตรงนี้
เฮ้ยอะไร
อะไรมันต้องมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอะไรสักอย่าง อ๋อมันบอกว่าเราขึ้นถึงไหนแล้วหรือเปล่า
เราไม่ได้ปีนเกาะธรรมดา โอเค
เนี่ยขึ้นทางนี้
ไฟฟ้าคืออะไรอะไม่ทำอะไร หลอดไฟฟ้า
ไฟฟ้าคืออะไรคืออะไร หลอดไฟฟ้าอ๋ออันนี้ที่สำรอง
ก็คือถ้าอันใหม่หมดอันเก่าก็จะใช้ใช่ไหม
คือหลอด energy สำรอง
ไอ้ถ้าหลอดปกติเราหมดอะ
ใช่อัน ใช่
เออ
เนี่ยมันต้องบูตกันแล้วอันเนี้ยจังหวะเนี้ย มันบูตกันไม่ได้มันแบบอารมณ์แบบช่วยกันโดดขึ้นไป
เข้าใจความสำคัญของอาหารแล้ว
อ่ะ เฮ้ย
มีลูกมะพร้าวเอ้ยไม่มีลูกมะพร้าว
แรงกูไม่พอดิ โอเค ไม่มีเฮ้ยนั่นน่ะเห็นไหมจุดนั่นน่ะ
นะจุดละ
จุดแรก
เอามันมีเป้าหมายด้วยเหรอ
น่ะต้องหาควันก็คือ
โอเค
อ่ะมีสิ <laughs> มี
มีว่ามันขึ้นให้สูงที่สุด
โอ้แอปเปิลเขียวมันโคตรกาก เอ้ยลง เฮ้ยเราจะถึงแล้วเว้ย เอาไงดีวะกระโดดถึงวะวะ
ลองลอง
ว่าแมวดีวะ <laughs>
วู
เออ้ เฮ้ยรู้ถึงด้วยเหรอ เฮ้ยพี่แตงหมด มาละ
ส่งมือมา
และคุณภาพไม่จำกัด
มีกระเป๋าด้วยวะ
ตรงนี้ มีกระเป๋า
ไม่มีเชือกปะ
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
แอปเปิลแอปเปิล
เฮ้ยนั่นนั่นเอาไม่ไปเขียว โอ้ยเหี้ยกูง่วง
แอปเปิลมันไม่ให้กำพลังสำรองหรอวะเอ้ยเอ้ยเอ้ยกูเป็นไรเฮ้ยกูติดพิษ เฮ้ยพิษจากอะไรวะแอปเปิลเหรอ
เฮ้ยกูติดพีช
อ๋อไปอยู่บนหมอกปะ
พีชจากแอปเปิ้ลเอ้ยแอปเปิ้ลพีช
นับได้จุดไฟก่อนได้ปะ
เสียละมันตายจริง เฮ้ยเก็บไว้ก่อนดีกว่าเก็บไว้กิน
อ๋อมันจะเปิดทางไปเรื่อยๆเหรอ
ใช่นะนั่นนู่น แต่ตอนนี้กูจะตายละ
หวนได้ปะวะ
เฮ้ยฝนตก ฝนตก
เฮ้ยกดได้ด้วย เอ้ยเมื่อกี้กดอะไรได้วะ วู้ฮู้ วู้ฮู้
ลูกพริกอร่อยมากบอกเลย
อ้าวกูติดที่อะไรเนี่ย
พริกอร่อยมากบอกเลย
แหมแปลกๆกูเป็นลิงแล้วตอนนี้
โอ้ยเฮียติด
กินได้ไหมเนี่ย
เออปีนมามะพร้าวหน่อยดิ
อืมไม่น่ากินนะพริกอะ
ไม่ปีนหนังนี่เนี่ย
อ่ะ แน่
เฮ้ยเดี๋ยวก็ต้องกระเพาะก่อนเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ๆก็ให้ปีนไปเอาเมื่อกี้
อันนี้มันกีวี มันคืออะไรวะกูไม่กล้ากินเลย ไม่เอาดีกว่า <laughs> กินแล้วนุเอามัน
อย่าบอกนะว่า มันมีอะไรที่ไม่กินไม่ได้ด้วยใช่ไหม
ไม่รู้กินแล้ว
Yellow King Berry Berry
เฮ้ยอะไรอ่ะ
King สีเหลือง
อะไรวะ
ปืนนะ
อ๋อที่ยิงสงวน
เอ๊ะก็อยากรู้คืออะไรวะแดกดีป่ะเนี่ย
อ่าเราจะฟาร์มก่อนไหมเราฟาร์มก่อนละ
ลองกินดูดิ โอเคกีวีกินได้
ไปขวาไปซ้าย
ไม่ใช่ติดพิษ
เอ้ยกูไปซ้ายกูไปเองไปขวา สบายแล้ว
เฮียกีวีเฮีย
นี่นี่นี่แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
เปิดสิ โอ้
เฮ้ย น้ำของดีนะ energy มันให้ energy สำรองเยอะ กินเลยล่ะเฮ้ย
เฮียมันมืดจังวะ
โอ้ยหมอกลงหมอกลง
มันคือขอบหรือเปล่าแบบไม่ให้ไปต่อ
เอออาจจะใช่ก็ได้
อ๋อนี่ไงหมอกไอ้หมอกเฮ้ยเฮีย
โอ้ย
เฮียอะไรเนี่ย
โอ้ยเสียงนกก็ดัง
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยก็ตกใจจริงนะมันมีอะไรอย่างเงี้ยด้วยเหรอวะ ไอ้เฮียสะดุ้งเลย
มี
พี่กูตายแล้วเมื่อกี้
ตกใจเสียงอะไรรู้เนี่ย
ไอ้เชี่ยโดนพิษนั่นน่ะกูจะตายแล้วเนี่ยกูเหลือครึ่งเดียวเลยชีวิตกูเนี่ย
จะตายเหรอ อ๋อเดี๋ยวพิษมันหายไปเองมันไม่ได้เพิ่มขึ้น
โอเค
มันก็หายไปเรื่อยๆอ่า
แต่มันไม่มีอะไรแล้วอะจะฟาร์มอะไรอะอาหารนะคิดไปแล้ว
มีมันมีตามแมปอยู่นั่นน่ะอาหารเนี่ยไง
เดี๋ยวกูขอดูชื่อก่อน กีวี คิงเบอร์รี่ ไม่กินเป็นครั้งที่สองหรอก เอ้ยมีกล่องขาว
มีกล่องขาวอยู่ข้างบน กล่องดีนี่กล่องดี มาดูก่อน มึงมี bandage หรือเปล่า
หรือว่ามันต้องทำให้สุกก่อนวะกีวีต้องเก็บกิน
เฮ้ยนี่มี bandage นุ
มีตะเกียงแล้วไม่ได้ไปทำอะไร อันนี้คืออะไรเหล้าเหรอ
โอ้โห อ๋อ
ไอ้เหี้ยพิษงูกูไม่กินอ่ะ
ไม่ต้องแล้ว แปลก
กูไม่เชื่อหรอกว่าแดกแล้วจะรอดอ่ะ
ๆใช่
มึงดูรูปดิ เอาไว้โยนหรือเปล่าวะโยนใส่ผีเปล่าวะ
ใช่
อย่า กูว่าต้องเป็นพิษอ่ะขวดพิษอ่ะ
มันเป็นพิษอะ
ดูรูปมาดิเนี่ย
ตาม แต่มันบอกว่าไม่ใช่พิษงูนะ
ควรเก็บยาไว้ทำอะไรยามันใช้อะไร
ต้องเก็บ bandage
เก็บไว้อ่ะ
ไว้ฮิวไง เออไว้ฮิวเองอ่ะไอ้มีเสียเลือดเยอะเปล่าวะเฮ้ย เสียเลือดเยอะเปล่า
ไม่
อ้าวแล้วกระเป๋าไอ้ไม่เก็บมาฮะ แบบที่แล้วอ่ะ
มันมีอันเดียว
ฮะ
ก็มันมีอันเดียวไงตรงเครื่องบินตก
ไม่ใช่มันอันนั่นของเองไงอันนั้นอ่ะไม่มันมีตอนเปลี่ยน map ทุกครั้ง
ไม่เห็นอะ
โอ้โหจริงไหมเนี่ยเออเสียสมประโยชน์นี้ไม่เป็นไร
อะไรวะกูไม่เห็นอะไรเลย
เดี๋ยวค่อยไปเก็บด่านหน้าก็ได้แต่อันนี้ยังง่ายอยู่
กูไม่รู้เรื่องอะ โอเค เอาได้แล้วเนี่ย
เฮ้ยนั้นยาฮิวยา stamina
เฮ้ยเหี้ย
ยา stamina
ไอ้เหี้ยเสียงเกมมันดังเลยเดี๋ยวกูต้องเบาก่อน เหี้ยกูสะดุ้งตกใจเสียงเลย
ตะเกียงเนี่ยมันสำคัญเอาไว้ด่านอื่น
เหี้ยสะดุ้ง
ตะเกียงไว้ อ่าแล้วไปก่อน
โอเค
มันมีเม็ดเม็ดเม็ดอยู่
โอ้กล้วย
เอาไงเนอะ แต่ปีทางนี้อันตรายอยู่นะ
กล้วยต้องโหนเชือกแล้วก็ขึ้นไปปะ
งั้นฉะนั้นผมจะยิงอันนี้ไป กด
เฮ้ยของอะไร
ไปโน่ ไปโกเพื่อน
ไอ้เหี้ยมันยิงเอา <laughs> ปืนมันอันนิดเดียวมันยิงออกไปอย่างงี้ได้ไงวะ เฮ้ยกูไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างงี้นี่ เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
ฮัลโหล
กูผิดเหี้ยเกือบตาย
ต้องไปเป็นไรอะ
ไม่เป็นมันยังไง
สอบตอนฝนตกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอ้ยนั่นยาถอนพิษนั่นน่ะเป็นต้นนั่นน่ะ ไม่มีพิษอยู่วะ
มีอยู่นิดหน่อย
งานไม่ต้องก็ได้เอ้ยนั่นมีกล่อง โอ้ยแต่อันตรายว่ะยังไงวะ
เฮ้ยลูกอะไรวะน่ะ ดูจากความบวมใหญ่ออกมาแล้วก็มันไม่น่าจะ สับปะรดอ่ะ
ไม่
มันไม่น่าปกติอ่ะ ไอ้ระเบิดแน่เลยนั่นไง
ไม่สับปะรดไม่ใช่โอ้เหี้ย
กูว่าแล้ว ไอ้ระเบิดตดนี่เอง
โคตรดังเลยสัส
ใช่กูลดเสียงเอฟเฟกต์ไปแล้วกูโดนทีไรกูจะดุ้งโหยงอะไร ไปกระเป๋า
วิธีการทำลายง่ายๆเนอะ อ่ะ ไม่โดนเฮ้ยอย่าไปกินนะไอ้แอปเปิลเนี่ยอันตราย ไม่โดนอีกเลยเฮ้ยชักไม่งเลย กูยังไม่ทันโดนมันเลยนะเว้ย เออระวังนะมีแค่น้ำมีแค่น้ำ ไปแค่อย่างเงี้ย
อืม
อย่าเพิ่งปีนตอนฝนตกนะมันลื่น เฮ้ยนั่นกองเอากล่องไหม
เอากล่องกันอาหารหมด
เดี๋ยวเรารอก่อนเดี๋ยวมันลื่น ไอ้มาอาหารหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยอาหารสองอัน ใช่ไม่ได้เก็บมา
ในกระเป๋ามีเหรอ
เนี่ยไม่เป็นไรเปิดกระเป๋า กูมีเชือกซึ่งกูไม่รู้มันใช้ยังไง เฮียภูเขาลี้ลับเรามันอยู่ได้ไงที่นี่เนี่ย
เฮ้ยมีสองกล่องเลยว่ะ
เฮ้ยเฮียดอกไม้พิษเฮ้ยเฮีย
มียาถอนพิษด้วย
กูโดนเนี่ย
ไม่ใช่ยาถอนพิษเหรอ
เราเอาเดินตีนไปแตะดูดิ
เฮ้ย ไอ้เป็นโอ้ยเฮีย
เฮ้ยเฮีย เฮีย
มันระเบิดด้วยเหรอ
โอ้ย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  กูจะตาย
รู้สึกหนักแล้วนะ
ไม่ดิมันไม่ใช่ดอกไม้อะมันเหมือนจะมีผลอะไรไม่รู้แล้วกู เผลอไปเหยียบ
ท่านไหนอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมัน เบื่อตายเนี่ย <laughs> ตายเพราะไอ้ลูกเขียวเลย
นี่ไงกูเจอยาแล้วเพื่อนเนี่ยยา
เดียวเองอันเดียวเอง
อ่ะไปเพื่อน
อะไรอ่ะเป็นเด็ด
กำลังตกลงไปนะแม่เด็กกำลังตกลงไปเก็บไว้ทันนะเพื่อน
เก็บใส่กระเป๋าเลยเก็บใส่กระเป๋าเลย
อ๋อเฮียติดพิษแม่งทำให้ไอ้นี้นี่ว่าเฮียพลังสำรองกูพลังสำรองกูหมด
ใช่ มาทำให้เอเนจีเราเองหายไป ติดพิษ คือทางไหนได้ด้วยอ่ะนู่น ทางนี้เหมือนจะไม่ได้เว้ยมีกล่องขาว แต่ว่ามันติดกับพิษอ่ะเราต้องแลกอ่ะเอาไงอะ
ก็
เออแล้วจะไปยังไง ขึ้นยังไงดีวะอันนี้
ต้องไปหินก้อนนู้นให้ได้ก่อน
ขึ้นยังไงดี
หรอมั้งเสียเลือดไม่คุ้มหรอก โอ้ย
เออ
เอ้ยอะไรอะรูปหัวใจคืออะไรอะ ก็ตกเจ็บเกินอะ
อ๋อก็คือเลือดเนี่ย ใช่ตกแรง
อ๋อต้องใช้แบนเดดเหรอไอเลือดอะ
เลือด ใช่ไม่ใช่บันเดดแต่เอ็มนิดเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็หาย สว่างสดใส อ้าวยังสดใสได้อยู่ แล้วก็
อ๋ออันนี้มันทางเดิมเหรอนี่ ใช่ไหม
ใช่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  เราต้องเปลี่ยนทางทางนี้ไปไม่ได้
นี่ไงเชือกยังอยู่เนี่ย
ก็แล้วก็แล้วก็
กูเริ่มเข้าใจป่าแห่งนี้ขึ้นมานิดนึงละเฮ้ยข้างล่างมีอะไรอะขาวๆอะ มะพร้าวอะ
เห็ดเห็ด เห็ดเห็ดเห็ด
เอามากินทั้งเลย
เฮ้ยข้างล่างมีฟาร์มมันจะไปเอาของดีไหม ไอ้ฟาร์มไหมข้างล่าง
set
แต่เราก็ต้องลงไป
point
เรากินได้เนี่ย เฮ้ยให้เต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยอะไรขาวๆอยู่ข้างล่างวะ ส้ม
ไม่อะไรอ่ะติดพิษอะไรอ่ะ
ๆเฮ้ยที่พิษที่อะไรอะ ดอกไม้อ๋อต้นไม้เหรอ ต้นไม้ทั้งต้นเลย เฮ้ยเห็นนี่คืออะไรวะมีลูกกากบาทด้วย บัตทอน เก็บมาก่อนเลยไหมวะลองกินดีป่าวะ
อะไรคืออะไรอ่ะ
เอาเห็ดธรรมดา ไม่มีอะไร
อ๋อ อ๋อเราไม่ได้ฟาร์มของ
ต้นไม้แม่งทั้งต้นเลยเป็นพิษ
เกือบตายเฮ้ยมีผึ้งอยู่ เฮ้ยมันเป็นยาถอนพิษเปล่าวะเอออันนั้นมันเป็นยาถอนพิษเปล่าวะ ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ แต่มันเหมือนยาพิษเลยนะเว้ย โหลเพื่อนเพื่อนอยู่หรือเปล่า มันบอกเองหลุด มันบอกเองหลุด
อ้าวเหรอกูหลุดคนเดียวเหรอช่วยใหม่ได้ไหมช่วยใหม่ได้ไหม
เสร็จแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะทำไมกูเล่นไม่ได้วะ เอ้ยกูมันไม่ขึ้นอ่ะ
เฮ้ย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 มันมีหมอกอะไรไม่รู้มันไหลมาหากูเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยมันขึ้นมาเรื่อยๆเลยหรือบอกว่ามันเราต้องขึ้นที่สูงเรื่อยๆเหรอ ไอ้เหี้ย
ทำไมกูเล่นกับเองไม่ได้วะ
กว่าจะต้องออกก่อนหรือเปล่า
น่าจะใช่มั้ง
เฮ้ยเฮ้ยหมอกเหี้ยอะไรไม่รู้ขึ้นมากูจะตายอะนี่
save ก่อนนะ เออ save
เชฟไงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs>
ไม่รู้กดออกก่อนนะเหี้ยมันมีควันอะไรไม่รู้ลอยขึ้นมาเรื่อยๆอะ น่าจะแบบ
อ๋อ
ขึ้นมาน่าจะตายอะ